ทีนี้มาคุยถึงเรื่อง ไสยศาสตร์กันบ้าง อ่า สมัยนี้ครับใครๆเปิดร้านขายของอยู่แถวชานเมือง พอค่ำแล้วก็ต้องปิดร้านไม่อยากจะเปิดล่อโจร ขนาดเป็นหมู่บ้านที่อยู่มาตั้งแต่เกิดแต่คนสมัยเนี้ย มันไม่เหมือนแต่ก่อนนี่มาหากินยังแปลกๆอ่า แล้วของก็ขายไม่ดีโดนจี้โดนปล้นกันพอดีหมดทุนกันพอดี ส้มโอนี่มันเปิดร้านขายของอยู่แถวแถวชานเมืองอยุธยาครับ ยังไม่ได้แต่งงาน เปิดร้านเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งขายไปทั้งวัน อยู่คนเดียว แต่พอปิดร้านแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าไปกินข้าวมื้อเย็นที่บ้านพี่สาว เดินผ่านสวนมะม่วงเข้าไป ก็ไปถึงบ้านหลังใหญ่ พี่สาวชื่อจินตนาอยู่บ้านทรงไทยเก่าแก่ของพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว พี่สาวกับพี่เขยนี่ยังไม่มีลูกทั้งที่แต่งงานกันหลายปีแล้ว พอไปกินข้าวกับพี่สาวกับพี่เขย พี่สาวก็พูดเรื่องที่ทำให้ส้มโออยากจะอิ่มข้าวขึ้นมาเพราะว่า เรื่องเนี้ยพี่สาวพูดหลายหนหลายครั้งแล้ว นี่ ฉันขอพูดกับแกอีกทีแล้วกันนะ แกอย่าไปสนใจไอ้หมอไสวบ้าบอคอแตกนั่นเลย แกเนี่ยยังสาวยังสวยผู้ชายถมถืดไปจะเอาคนไหนก็ได้ทำไมต้องไปเลือกไอ้หมอผีนั่นด้วยนะไอ้เถนนั่นน่ะ มันจะหกสิบแล้วนะส้มโอคิดดูสิ ห่างกับแกตั้งสามสิบกว่าปีพ่อกับลูกยังไม่ถึงเลย มันยิ่งกว่าพ่อกับลูกซะอีกนะ ส้มโอก็บอกก็ฉันบอกพี่ไปแล้วนี่นะ อายุไม่สำคัญนะ แกเหนียงยานคราวนั้นแล้วอ่ะ แล้วเมียเก่าแกน่ะตายยังไงชาวบ้านก็พูดแกให้แซ่บ แกก็ได้ยินได้ฟังมาแล้วไม่ใช่เหรอ ก็หมอเขาบอกว่าคนใส่ร้ายเขาอะ จินตนามองหน้าน้องสาวน้องสาวส้มโอนี่ยังสาวยังสวยท่าทางฉลาด แต่ทำไมถึงไม่มีสมองจะคิดอ่านในเรื่องง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่รู้ค้าขายก็เก่ง แต่ทำไมคิดเรื่องพื้นๆอย่างนี้ไม่ออกหรือว่าความรักมันบังตาอย่างที่เขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดก็ไม่รู้ จะว่าส้มโอนี่รักหมอไสวแก่นั่นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ก่อนโน้นก็ไม่เห็นชอบอะไรเกลียดซะด้วยซ้ำ ที่แกนักจะมาอ่ามักจะมานั่งที่ร้านกินน้ำกินอะไรนิดหน่อยๆก็นั่งทั้งวัน นั่งจ้องส้มโอจนส้มโอเองก็บ่นให้ฟังว่า อยากจะออกปากไล่แต่ก็ไม่อยากจะเสียลูกค้าเพราะเกรงใจแกด้วยเพราะแกแก่คราวพ่อแล้ว แต่มันไปยังไงมายังไงถึงได้ไปรักไปชอบไอ้หมอเฒ่าหัวงูนี่ก็แปลกใจไม่หาย กลัวเหลือเกินว่าส้มโอจะโดนเสน่ห์ยาแฝดเข้าไป เพราะว่าอีตาเฒ่าหัวหมอคนเนี้ยมันไม่ใช่เล่นนอกจากเป็นหมอผีแล้วยังเล่าลือกันด้วยว่ามีความสามารถทางทำเสน่ห์ให้สาวๆหลง ส้มโอมบอกกับพี่สาวบอกว่าถ้าฉันแต่งงานกับหมอสวัยไปแล้วเนี่ยฉันคงไม่ขายของแล้วล่ะ เงินที่ฉันลงทุนกับพี่ไปที่เปิดร้านขายของเนี่ยฉันก็คงต้องเอาไปฉันขายให้พี่ ให้พี่เป็นเจ้าของร้านคนเดียวไปเลยเพราะว่า พี่หมอเขาบอกว่าฉันไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วล่ะเป็นแม่บ้านให้เขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็พอ จินตนาก็ตกใจมองหน้าผัวเลย อ่าเฉลิมซึ่งเป็นผัวก็มองหน้าเมียเหมือนกัน เฉลิมนี่นั่งฟังเงียบๆไม่ออกความเห็นนะเพราะถือว่าตัวเองเป็นคนนอกเป็นเพียงพี่เขยเท่านั้นมันเป็นเรื่องระหว่างพี่น้องที่เขาจะคุยกัน แต่ว่าเฉลิมก็อดคิดอยู่ไม่ได้ว่าไอ้หมอผีนั่นคงจะต้องหลอกน้องเมียเขาแน่ เพราะว่าส้มโอมันสาวแล้วก็สวยมีเงินเยอะ อ่า แล้วไหนจะมีที่นาอีกเกือบสิบไร่ที่พ่อแม่ยกให้ก่อนตาย ไอ้หมอเฒ่านี่มันหวังแน่ๆเลย เพราะว่าตัวมันเองอะไม่มีอะไร จินตนาก็พูดกับน้องสาวบอกว่านี่แกคิดกันไปไกลถึงขนาดแต่งองแต่งงานกันแล้วเหรอส้มโอ ส้มโอก็บอกว่า ฉันคุยกับพี่สวัยเขาแล้วล่ะพี่ อีกเจ็ดวันจะแต่งงานกันเป็นวันดีเขาดูฤกษ์ดูยามมาแล้ว จินตนาอ้าปากค้างเลย นี่กำหนดวันแล้วด้วยเหรอ แล้วมันเป็นยังไงกันเนี่ยนี่พี่เป็นพี่ของแกยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วตกลงกันเองแล้วเนี่ย ก็ก็วันนี้ล่ะพี่หมอเขามาบอกเขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องสู่ขอใครอะเพราะว่าฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าฉันตกลงปลงใจคนอื่นก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าฉันโตแล้วบรรลุนิติภาวะแล้วตกลงเองได้ จินตนาส่ายหน้าเลยไอ้หมอเฒ่ามันกลัวว่ามาขอแล้วจะไม่ยกให้ก็มันแง่แง่อยู่แล้วใครจะไปยกให้มัน นี่ไม่ได้นะส้มโอพี่ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ได้หรอกพี่ฉันรับปากตกลงกับหมอเข้าไปแล้ว ตายแล้วแบบนี้ไม่ตายหรอกฉันอยากจะแต่งงานกับพี่หมอเขาอยากจะอยู่กับเขาจะมีลูกกันสักสามสี่คนนะพี่ เอาไปกันใหญ่แล้ว จินตนาก็คิดไอ้หมอระยำนี่มันหลอกน้องสาวกูเข้าแล้ว เนี่ยเราก็กะว่าจะแต่งงานกันง่ายๆแหละพี่จัดพิธีที่ร้านนั่นแหละไม่ต้องมากเรื่อง หมอเขาบอกว่ามันไม่สำคัญนะสิ่งสำคัญคือฉันกับหมอเนี่ยรักกันเท่านั้นแหละ แหมมันพูดเอาแต่ได้ จินตนาก็คิดอ่าถึงเรื่องสินสอดทองมั่นมันก็คงกะว่าไม่ต้องมีแหมดีเหลือเกินนะไอ้หมอ นี่ส้มโอแกไปหลงมัวเมาอะไรแกโดนเสน่ห์มาหรือเปล่าอะ ไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอกพี่เรารักกัน เราเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันนะใครบอกแกก็พี่ไหวเขาบอกอะเขาเห็นหน้าฉันทีแรกเขาก็บอกเขารู้ว่าเป็นเนื้อคู่ของเขาฉันเกิดมาเพื่อเขาเหมือนกับที่เขาเกิดมาเพื่อฉัน แล้วแกนึกถึงเรื่องเมียมันบ้างไหม ที่ตายอ่ะ ก็เมียเขาไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริงถึงได้หลีกทางให้เราสองคนไงล่ะจ๊ะเขาไปสวรรค์ก่อนโถไปสวรรค์หรือไปลงนรกก็ไม่รู้หรอกแต่ที่แน่ๆนะตอนที่ตายนะเมียเขาตายอย่างประหลาดมากนะเดินละเมอไปตกน้ำตาย ก็ก็ป้าอ้อมแกถึงที่มันได้เวลาที่แกต้องไปแล้วอ่ะแล้วใครบอกแกพี่หมอเขาบอกแหมเชื่อเขาทุกอย่างเลย จินตนาส่ายหน้าคงจะไม่ได้เรื่องพูดไปไม่เข้าใจ แบบนี้มันเหมือนกับโดนของเขาจริงๆเออ แต่ว่าจินตนานี่จะไม่ยอมให้น้องสาวโดนหลอกไปนั้นขาด เพราะว่าตอนเนี้ยไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วเพราะฉะนั้นจินตนาก็เป็นเหมือนพ่อแม่ของน้อง ส้มโอมันกลับไปนอนเฝ้าร้านจินตนาก็หารือกับนายเฉลิมซึ่งเป็นผัว ข้างนอกตอนนั้นเงียบจ้ะอ่า เสร็จแล้ว จินตนาก็บอกกับ สามีบอกว่า ไม่ว่าใครเนี่ยเขาก็พูดกันว่าไอ้หมอไหวเนี่ยมันฆ่าเมียมันทางนั้นแหละ แต่ดูเถอะมันบอกกับส้มโอว่าเมียมันหลีกทางให้กับมัน เอ๊ะ มันคนแบบไหนกันนะเนี่ย ก็อย่างรู้ๆกันนั่นแหละ ป้าอ้อมที่ตาย โดนมันทำอะไรสักอย่างแน่เลยให้ผีเข้าหรือว่าให้ผีนำทางอะไรสักอย่าง ถึงได้ลุกจากที่นอนไปกลางดึกลงเรือนไปเดินไปตามทางแล้วก็ไปตกน้ำตายคนไปเห็นตอนเช้า ในคลอง ความจริงป้าอ้อมแกก็ว่ายน้ำเป็นนะแต่ทำไมตายได้อะถ้าผีไม่ทำทำไมถึงตาย อืม ก็น่าจะมีผีเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะอีตาหมอไหวนี่ก็แกก็เป็นหมอผีอยู่แล้วนี่ ไอ้ตั้มกับนางบีเนี่ยมันเล่าให้ฟังมันบอกว่ามันนั่งคุยกันอยู่จนดึกวันนั้นน่ะเห็นป้าอ้อมเนี่ยเดินไปคนเดียวตัวแข็งทื่อเชียวผ่านมันไป ไอ้ตั้มมันบอกว่าถ้ามันไม่อยู่กับนางบีมันก็คงถามป้าอ้อมแล้วมืดค่ำจะไปไหนตอนนั้นมันไม่ได้ถามอะเพราะว่ามันอยู่กับผู้หญิง อืม เสร็จแล้ว มันพูดว่าเดินตัวแข็งทื่อเหมือนกับคนโดนสะกดจิตหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วจะให้คิดยังไงอ่ะเราจะทำยังไงพรุ่งนี้จะไปพูดกับไอ้หมอบ้านให้รู้เรื่อง จินตนาไปบ้านหมอไสวจริงๆไปตั้งแต่เช้าชวนเฉลิมไปด้วย เกิดอะไรขึ้นมาจะได้ช่วยกัน หมอไสวเห็นเขาก็ชะงักเสร็จแล้วก็ยิ้มตัวใหญ่ผิวดำมือเท้าใหญ่โต จินตนามองสารรูปแล้วไม่เห็นความหล่อเหลาที่ตรงไหนเลยที่ว่าน้องสาวหล่อนจะมารัก เพราะว่าส้มโอมเป็นคนรักสวยรักงาม ธรรมดามันจะไม่มีทางเกิดความเสน่หาไอ้หมอดำมืดคนนี้ได้อะถ้ามันไม่ใช้เสน่ห์เล่ห์กล แก่ก็แก่แต่ผมมันดำขลับเยอะอ่า ดูแล้วมันไม่ได้ย้อมอะแต่ผมมันเป็นมันดำเองเป็นที่น่าสงสัยว่ามัน ทำยังไงของมันบางคนเขาว่าเพราะมันกินลูกของมันเอง กินเข้าไปถึงสามคน ชาวบ้านเขาว่ากันงั้น พอเจ้าหมอไสวเนี่ยเห็นจินตนาไป มันก็บอกว่า อ้าวนั่งก่อนสิ จะมาเรื่องจัดงานใช่ไหม จัดงานศพแกสิไอ้หมอลามก อ้าว หมอไสวหยุดพรืดเลยนะ ทีแรกทำท่าจะโกรธเหมือนกันเสร็จแล้วก็หัวเราะกลบเกลื่อน อะไรพูดอะไร อารมณ์เสียมาจากไหนใครทำอารมณ์เสียแกนั่นแหละทำ ฉันไม่นั่งหรอกแต่จะพูดให้รู้เรื่องให้แกเลิกยุ่งกับน้องสาวฉันเสีย ฉันไม่ให้แกแต่งงานกันไม่อันขาดอ๋อนึกว่าเรื่องอะไรไอ้เรื่องนี้น่ะมันเป็นความสมัครใจของส้มโอเขาเอง เรารักกันก็แต่งงานกันถ้าไม่แต่งก็ต้องอยู่ด้วยกันเฉยๆจะให้ทำงั้นไง ที่หมอบ้าน้องสาวฉันทั้งคนฉันไม่ยอมหรอก อ้าว ไม่ยอมก็ต้องแต่ง นะ แต่งกันแล้วส้มโอจะมีความสุข เธอนะไม่มีลูกแต่ฉันกับส้มโอจะมีลูกกันสามสี่คนแล้วจะแบ่งให้เธอเอาไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมสักคนหนึ่งเป็นยังไงฮะแกเนอะจะมีลูกกับส้มโอฝันไปเถอะ ท้องเท่าไหร่แกก็กินหมด ป้าอ้อมเมียแกท้องกี่คน สามคนสี่คนเนี่ยท้องแล้วก็แฟบท้องแล้วก็แฟบนะ ชาวบ้านเขาบอกแกกินลูกแกเองใช่ไหม แกเนี่ยกินลูกกินเลือดเนื้อเชื้อไขของแก พูดอะไรอย่างนั้นเออ เลือดลมมันไม่ค่อยดีมีกี่คนมันก็แท้งหมดอย่างว่าแต่ส้มโอมันเลือดลมดีรับรองว่าลูกเกิดมาแข็งแรงทุกคนแหละ จินตนาก็มองใบหน้าหน้าเกลียดกว่าไอ้หมอเฒ่านี่นะ เกลียดมัน นี่พอได้แล้วนะอย่ายุ่งกับน้องฉัน เสร็จแล้วก็ฉุดแขนผัวก้าวออกจากบ้าน หมอผีร่างใหญ่เนี่ยยืนมองตาไม่กระพริบเลยนะ หน้าตามันเย็นชา จินตนากลับไปที่ร้านส้มโอกำลังขายของอยู่เพิ่งจะเปิดร้านก็มีคนมาซื้อของ เฉลิมก็เลี่ยงกลับไปบ้านก่อน เขาก็คิดว่าเมียพูดจารุนแรงกับหมอไสวไม่รู้ว่าไอ้หมอเฒ่าหัวงูเนี่ยมันจะคิดร้ายต่อเมียเขาหรือเปล่า หลายคนก็พูดกันว่า มันเนี่ยจะให้ไปฆ่าใครก็ได้ จะให้ไปสิงใครก็ได้มันมีผี มันสามารถให้ผีไปสิงคนที่มันไม่ชอบแล้วก็ให้ผีพาคนที่มันเกลียดไปตายเหมือนกับที่มันทำให้ป้าอ้อมเมียมันเดินไปตกน้ำตาย ที่ร้านตอนนั้นว่างลูกค้าพอดี จินตนาก็พูดกับส้มโอน้องสาวอ่า แล้วก็บอกว่าตะกี้เนี่ยไปหาหมอไหวมาแล้ว ส้มโอก็มองหน้าพี่สาวไม่พูดอะไรนะจินตนาก็พยายามบอกน้องสาวว่าหมอไสวเป็นคนที่ไม่ควรจะเข้าไปข้องแวะ พี่อย่ามาห้ามฉันเลยฉันตัดสินใจแล้วล่ะ คำพูดนี้ก็ทำให้จินตนาถึงกับพูดไม่ออก แต่ก็นึกว่ายังไงเสียไอ้หมอจังไรเนี่ยมันต้องทำเสน่ห์ให้ส้มโอหลงแน่ๆมันพยายามกำจัดคู่แข่งทุกคนที่เข้ามาใกล้ส้มโอ มีหนุ่มหลายคนที่มาชอบส้มโอมันก็ทำให้มีอันเป็นไป บางคนอยู่ดีๆก็ร้องลั่นว่าเห็นผีเห็นสางจนเสียสติไป บางคนก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาดื้อๆปีนขึ้นบนต้นไม้แล้วกระโดดลงมาแข้งขาหัก มันแปลกประหลาดไม่น่าจะเป็นไปได้ มีอยู่คนเกิดความระแวงว่าจะมีคนมาฆ่าเดินไปไหนก็เหลียวหน้าเหลียวหลังหลอกแหลกเหลือกหลักจนไม่มีสาวไหนอยากจะยุ่งเกี่ยวอ่าเพราะไม่อยากมีผัวเป็นคนบ้าที่หวาดผวาอยู่ทั้งวัน ถ้าไอ้หมอเฒ่านี่มันไม่ทำแล้วใครจะทำ แล้วทำไมจะต้องเป็นคนที่มาชอบส้มโอด้วยคนอื่นไม่เห็นเป็น เรื่องนี้ก็น่าคิดมาก พี่สาวก็บอกว่า ไปรดน้ำมนต์เถอะส้มโอ ส้มโอก็จ้องหน้าแล้วก็ส่ายหน้าถามว่าไปรดทำไมอ่ะ ส้มโอนะอาจจะโดนเสน่ห์ยาแฝดของมันก็ได้นะไม่มีทางอ่ะพี่อย่ามาพูดเลยทุกคนนะชอบไปว่าเขามองเขาไปในทางที่ไม่ดีหาว่าเขาฆ่าลูกฆ่าเมียไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเขาอะนอกจากฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะ จินตนานี่อ้าปากค้างเลยอ่า แล้วก็ถามว่าใครพูด เขาเป็นคนบอกอะ เขาบอกว่าทั้งหมู่บ้านหรือว่าทั้งโลกเนี่ยเขาไว้ใจฉันคนเดียวเท่านั้นนะฉันเป็นเพื่อนชีวิตที่แท้จริงของเขา พูดยังไงส้มโอมันก็ไม่ฟังแล้วนี่จะทำยังไงจินตนาก็ไม่เป็นอันทำงานทำการ วันเวลาก็ใกล้เข้ามาผ่านไปสองวันแล้วเร็วเหลือเกินยังคิดไม่ออก หารือกับผัวอ่า เฉลิมก็บอกว่าเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของส้มโอเอง ข่าวแพร่สะพัดไปแล้วว่าหมอไสวกับส้มโอจะแต่งงานกันไม่มีใครเห็นด้วยสักคน แต่ละคนก็ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ มีบางคนก็แนะนำให้พาส้มโอไปรดน้ำมนต์บางทีจะล้างเสน่ห์ยาแฝดที่ไอ้หมอผีมันทำได้บ้าง อ่า พี่สาวก็บอกว่า ก็มันไม่ยอมไป อุ้มไปเลยสิบางคนก็พูดอย่างเงี้ย แต่บางคนก็ว่าอย่าทำอย่างนั้นให้ไปขอน้ำมนต์จากพระมาใส่น้ำให้กินถ้ามีโอกาสก็ใส่น้ำอาบด้วยทั้งกินทั้งอาบนะดีที่สุด ส้มโอตระเตรียมข้าวของต่างๆที่จะใช้ในการแต่งงานแบบง่ายๆเพราะหมอไสวบอกว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้พระตัวเขาน่ะดียิ่งกว่าพระอีกให้กินเลี้ยงกันพอเป็นพิธีเท่านั้นพอแล้วก็ส่งตัวเข้าหอที่บ้านเขาได้เลย จินตนาพี่สาวไปวัดไปหาหลวงพ่อขอน้ำมนต์มาใส่ให้ส้มโอกิน เติมลงในตุ่มที่ส้มโออาบ พอส้มโอได้กินน้ำนั้นเข้าไปก็รู้สึกงงๆยิ่งไปอาบน้ำก็ยิ่งเหมือนกับว่าเพิ่งตื่นจากภวังค์ ก็ถามพี่สาวว่าหล่อนเป็นอะไร คนที่ดีใจยิ่งกว่าใครก็คือจินตนากอดน้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ส้มโอก็หูตาสว่าง รุ่งขึ้นจะเป็นวันทำพิธีแต่ง เย็นนั้นหมอไสวแวะมาที่ร้าน พอส้มโอเห็นหน้าก็ไล่ออกจากร้านไป แล้วหลังจากวันนั้นไม่ยอมให้หมอผีเข้ามาใกล้อีกเลย หมอผีก็พยายามใช้ผีฆ่าหล่อนด้วยความแค้น แต่ว่าไม่สำเร็จพวกมันสู้น้ำมนต์หลวงพ่อไม่ได้ แล้วโดนซ้ำทีหลังนี่ปรากฏว่าหมอไสว ถูกยิงตาย ญาติพี่น้องของพวกเด็กๆที่มันเคยกลั่นแกล้ง ไปทำคุณไสยใส่เขาจนเขาเป็นบ้าเป็นบอ เขาแค้นใจ ทนไม่ไหวเขาก็เลยจ้างคนมายิงหัวเสีย นัดเดียวเท่านั้นเอง หมอไสว จอมขมังเวท เรียบร้อยเลยครับ เผาไปแล้วเรียบร้อยอ่านั่นแหละเวรกรรม อะไรก็สู้ เวรกรรมไม่ได้อะนะสร้างกรรมไว้สร้างเวรไว้ในที่สุดมันก็มาจัดการกับแกจนได้ครับ พูดถึงอยู่บ้านนอกคอกนานี่ไอ้เรื่องฆ่าเรื่องแกงกันนี่เยอะนะ กำนันหานเป็นกำนันปกครองท้องที่ตำบลวัดโบสถ์มานานเยอะ เกือบสามสิบปี เพิ่งจะลาออกจากหน้าที่ราชการไปเมื่อไม่นานมานี้เองเพราะว่ารู้ตัว ว่ามีวัยเข้าเขตชราแล้วกำลังเรี่ยวแรงก็ลดลง ทั้งสติปัญญาก็เฉื่อยชาผิดกว่าตอนยังเป็นหนุ่มๆ ถ้าหากยังทนฝืนสังขารเป็นกำนันต่อไป ทีนี้แกก็ไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกับครั้งก่อนๆได้แล้ว แล้วเมื่อออกจากกำนันแล้วแกก็หันหน้าเข้าวัดรีบเร่งแสวงบุญกุศลใส่ตัวอย่างเต็มที่ คล้ายๆจะสะสมเป็นเสบียงกลางสำหรับเตรียมไว้เพื่อ ไปภพหน้าโดยที่ไม่ประมาท เมื่อครั้งลุงหานยังเป็นกำนันอยู่ คนในตำบลวัดโบสถ์ที่รักและนับถือแกก็มีอยู่มากแต่ว่าเมื่อมีรักก็ต้องมีชังเหมือนกัน คนที่เกลียดก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าลุงหานแกมีนิสัย ดีประทับใจคนที่รักนับถือแกอยู่หลายอย่าง แกเป็นผู้รักความยุติธรรมเคร่งครัดต่อหน้าที่เอาใจใส่ปราบปรามโจรผู้ร้ายมุ่งกำจัดผู้ฝ่าฝืนกฎหมายอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นคนที่เป็น สัมมาจารีชนจึงนิยมชมชอบ แต่ว่าผู้ที่ต้องถูกลุงหานริดรอนผลประโยชน์เช่นพวกลักเล็กขโมยน้อยไปจนกระทั่งถึงหากินทางปล้นหรือว่าทางทุจริตผิดกฎหมายต้มเหล้าเถื่อนมั่งลักลอบเล่นไฮโลโปปั่นอะไรอย่างเงี้ยเกลียดครับกลัวลุงหานด้วย ทั้งเกลียดทั้งกลัวอย่างฝังลึกถึงกระดูกเลย เพราะว่าหน้าที่ของลุงหานเนี่ยเป็นอุปสรรคขัดขวางดำเนินการการดำเนินการของพวกตัว ในระยะที่ลุงหานยังเป็นกำนันก็จับกุมพวกมิจฉาชีพแล้วก็ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ศาลตัดสินเข้าคุกไปหลายสิบคน ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้ผู้ที่ได้รับการ ลงโทษตลอดจนญาติพี่น้องของคนพวกนี้พากันชิงชังอาฆาตลุงหานอยู่มากมายด้วยกัน ถึงกับมีบางคนก็ลั่นปากสบถสาบานไว้จะแก้แค้นลุงหานให้สาสมต่อไปตามที่ตัวผูกพยาบาท แต่ลุงหานแกก็ไม่ได้หวั่นไหวเกรงกลัวหรือว่าเก็บเรื่องที่มีผู้พยาบาทมานึกคิดเป็นอารมณ์เพราะถือว่าแกทำงานตามหน้าที่ไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งใครเป็นการส่วนตัว ในบรรดาผู้ที่ประกาศตัวเป็นศัตรูต่อลุงหานอย่างเปิดเผยมีอยู่คนหนึ่งชื่อหมอตี หมอตีคนนี้เป็นแพทย์แผนโบราณแล้วก็เป็นคนตำบลนี้เองแต่เดิมเป็นแพทย์ประจำตำบลด้วย เรื่องที่หมอตีแกแค้นเคืองลุงหานถึงกับกล่าวอาฆาตไว้อย่างรุนแรง ก็เพราะหมอตีนี่สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน โดยรักษาโรคเกินความรู้ความสามารถของตัว ซึ่งแทนที่หมอตีจะรักษาคนไข้ที่มาติดต่อด้วยยาต้มยาผงเท่าที่ตนเล่าเรียนมา กลับฉีดยารักษาโรคให้แก่คนโดยพละการ แล้วก็มีคนไข้ถึงแก่ความตายเพราะการกระทำของหมอตีรายหนึ่ง แต่ว่าทางญาติของคนตายเขาก็ไม่เอาเรื่องเอาราวเพราะเห็นว่าหมอตีมีเจตนาเพื่อจะรักษาผู้ตายให้หาย แล้วแกเองก็ยินดียอมออกเงินช่วยค่าทำศพให้อย่างเต็มที่อ่า แต่ว่าลุงหานรู้เรื่องนี้โดยญาติของผู้ตายไปแจ้งการตายเพื่อขอมรณบัตร แกก็ไม่ยอมให้เรื่องยุติเพียงแค่นั้นเพราะเห็นว่าหมอตีละเมิดกฎหมาย กล้ารักษาผู้ป่วยด้วยวิธีที่หมอตีไม่มีอำนาจหน้าที่จะทำอย่างนั้นได้ ก็อายัดศพผู้ตายไว้ก่อนไม่ยอมให้เผา แม้หมอตีจะอ้อนวอนขอให้เลิกล้มเรื่องก็ไม่ยินยอม กลับรีบแจ้งต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้วก็จับตัวหมอตีดำเนินคดีฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา หมอตีพยายามวิ่งเต้นสู้คดีอย่างเต็มที่จนต้องหมดเงินหมดทองไปเป็นจำนวนมาก แต่ในที่สุดก็ถูกศาลตัดสินจำคุกแล้วทางการก็ถอดออกจากหน้าที่แพทย์ประจำตำบล หมอตีก็แค้นเคืองลุงหานเหลือเกินถึงกับขนาดกล่าวอาฆาตผูกพยาบาทเพื่อจะแก้แค้นให้ได้ เมื่อหมอตีพ้นโทษกลับมาอยู่บ้านตามเดิม ก็ลั่นปากโผงผางอยู่เนืองๆเรื่องที่ตัวอาฆาตต่อลุงหาน แล้วก็มีคนนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ลุงหานฟังเพื่อจะได้ระวังตัวไว้ แต่ว่าลุงหานกลับหัวเราะแล้วก็พูดเสมอๆว่าฉันทำงานตามหน้าที่ หมอตีจะอาฆาตเคืองแค้นฉันยังไงก็เป็นเรื่องของเขาห้ามไม่ได้ แล้วถ้าเป็นกรรมของฉันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เหมือนกันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมแกว่าอย่างนั้น วันพระหนึ่งซึ่งอยู่ในระยะเข้าพรรษา ลุงหานแกก็ตื่นนอนแต่เช้าล้างหน้าล้างตาแล้วจุดธูปบูชาพระบนเรือน ตั้งใจจะสมาทานอุโบสถศีลไว้ก่อน แล้วก็จะได้ไปรับสมาทานกับพระที่วัดอีกครั้งตอนสายๆ พอกินอาหารเรียบร้อยภรรยาแกก็จัดข้าวของเครื่องทำบุญให้พระพร้อม ก็ก็แต่งตัวยกสำรับข้าวหวานพากันไปทำบุญที่วัด ระหว่างที่พักรออยู่บนศาลาการประเรียนพระ ยังไม่ลงมาฉัน ทิดน้อยคนคุ้นเคยกันก็แอบมากระซิบบอกลุงหานเบาๆบอกพี่หาน ฉันได้ข่าวว่าหมอตีมันจ้างคนคอยดักยิงพี่วันสองวันเนี่ยพี่หานต้องคอยระวังตัวให้ดีนี่เดี๋ยวเสียทีมันได้ ลุงหานก็พยักหน้าแสดงว่ารู้เรื่อง แล้วก็บอกทิดน้อยบอกเออขอบใจเองมากไอ้น้อยดีแล้วใครจะได้ระวังตัวไว้ พอดีเสียงระฆังสัญญาณดังขึ้นเพื่อให้รู้ว่าพระสงฆ์จะลงศาลาแล้ว ทั้งลุงหานแล้วก็ทิดน้อยแล้วก็สัพพบุรุษทั้งหลายซึ่งมากัน เยอะแยะเลยวันนั้นก็เตรียมของอ่าเครื่องเลี้ยงพระอ่า เข้าวิธีกันต่อไป วันนั้นลุงหานอยู่วัดโบสถ์รักษาอุโบสถศีล ฟังเทศน์แล้วก็สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิทั้งวัน ซ้ำยังค้างอยู่ที่วัดพร้อมด้วยชาวบ้านซึ่งรักษาศีลร่วมกันอีกหลายคนจนรุ่งเช้า เมื่อทำวัดสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็เป็นนั้นว่ารักษาศีลแปด ครบถ้วนเต็มวันเต็มคืน ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เมื่อขณะอยู่ที่วัดลุงหานก็นึกถึงคำพูดทิดน้อยที่เล่าเรื่องหมอตีจะส่งคนมาฆ่าตัว มัน ก้องอยู่ในประสาทอยู่เรื่อยๆแต่ลุงหานก็พยายามหักใจไม่คิดอะไรให้วุ่นวาย ก็สวดมนต์ภาวนาแต่ก็ยากที่จะหักใจคิดได้เพราะลุงหานแกก็ยังเป็นปุถุชนคนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งยังมีความหวาดกลัวต่อภัยอันตรายเป็นของธรรมดา แล้วเมื่อรู้ล่วงหน้าว่าภัยจะมีถึงตัวมันก็ต้องหวาดระแวงอยู่เอง ถึงกระนั้นลุงหานแกก็ยังสงบสติอารมณ์เป็นปกติได้อย่างน่าสรรเสริญทีเดียว พอ ส่งอุโบสถเสร็จเดินทางกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนๆซึ่งอยู่ ใกล้ๆกันเป็นเพื่อนบ้านกัน ลุงหานก็หวนคิดถึงเรื่องหมอตีพยายามจ้างคนคอยทำร้ายตัวต่อไปอีก แล้วคิดคิดไปกิเลสเดิมของลุงหานซึ่งยักจะนอนนิ่งมานานแล้วก็กลับฟุ้งผุดขึ้นมาอีก เพราะว่าคิดเข้าข้างตัวเองว่าเอ๊ะจะไปมัวยอมนิ่งเฉยให้หมอตีมันคอยจ้องทำร้ายเราอยู่ข้างเดียวทำไม มือเท้าเรี่ยวแรงนะผู้คนของเราก็มีอยู่ตั้งเยอะฟาดมันซะก่อนเป็นไง แต่คล้ายๆกุศลจิตซึ่งอบรมไว้ได้โต้แย้งไม่ให้คล้อยตามอารมณ์ของกิเลส ก็ทำให้ลุงหานยังคิดว่า ไอ้เรื่องหนีความตายมันหนีไม่พ้น แม้ไม่มีใครมุ่งล้างผลาญฆ่าฟันมันก็ต้องตายเองตามธรรมชาติด้วยโรคต่างๆอันเกิดในกายเรา แต่ถ้าเราไม่ถึงที่ตายพระก็ต้องคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดเอง และผู้มุ่งที่จะสร้างทุกข์ให้แก่เราก็ย่อมต้องประสบทุกข์ทำนองทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เราอย่าต้องชั่วเพราะคนพาลเลย เดินไปคิดสอนตัวเองไป จนไม่ได้ยินว่าเพื่อนร่วมทางที่เดินมาด้วยกันจะพูดคุยเรื่องอะไรกับตัวบ้างก็ได้แต่เออเอออออตอบเข้าไปแกนๆ จนจวนจะเข้าเขตบ้านอยู่แล้ว พอผ่านดงสแกปลายนาที่มีจอมปลวกใหญ่อยู่ริมทาง ลุงหานก็ได้ยินเสียงดังแชะคล้ายๆกับคนลั่นไกปืน นึกทันทีว่าถูกพวกหมอตีเล่นงานแล้ว แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็เลยเดินต่อไปจนถึงบ้านโดยไม่เหลียวมามอง ข้างหลังนะตอนนั้นก็ขาสั่นๆเหมือนกันเหมือนคนถูกผีหลอก เมื่อถึงบ้านลุงหานยังใจเต้นแรงไม่หายง่ายๆนึกว่าคงจะเป็นอานุภาพของพระรัตนตรัยแต่คุณแห่งศีลทานที่ตัวบำเพ็ญไว้ ถึงได้พ้นอันตรายรอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เสียงกลองเพลจากวัดก็เพิ่งจะสิ้นไปลุงหานก็รู้สึกเมื่อยเพราะคืนนั้นนอนน้อย ก็ล้มตัวว่าจะนอนสักพักก็ได้ยินเสียงคนร้องเรียกลั่นทางหน้าบ้านก็เลยลุกขึ้นนั่งมองดูทางต้นเสียง ทิดน้อยนั่นเอง ทิดน้อยเดินรี่ขึ้นมาบนบ้านแล้วนั่งลงนะ พี่หาน ไอ้หมอตีตายแล้วรู้เรื่องหรือยังไง อ้าวอ้าวยังไม่รู้เลยมันเป็นอะไรตายตายปุ๊บปั๊บไม่มีข่าวล่วงหน้าถูกปืนนะสิ ฉันไปดูมากับกำนันน่ะเห็นมากับตาเลยอุ้ยยังติดตาอยู่เลยทุเรศเป็นที่สุด คือกำนันเขาจับคนแปลกหน้าที่บ้านหมอตีไว้คนหนึ่ง มันว่าอยู่สำโรง หมอตีจ้างให้มายิงพี่หาน แล้วมันก็มาดักซุ่มอยู่ที่ดงสแกข้างบ้านพี่หานนี่แหละเมื่อเช้านี้เอง พอพี่เดินผ่านมามันก็ยิง แต่ลูกปืนมันขัดลำกล้องยิงไม่ออกมันกลับไปบอกหมอตีแล้วก็ไม่ยอมรับยิงพี่หานอีก มันบอกว่า อ่า พี่น่ะเป็นคนใจบุญเข้าวัดเข้าวามันเห็นแล้วทำไม่ลง หมอตีก็โมโหต่อว่ามันเข้ายังไงไม่รู้ มันขัดใจขึ้นมาเอาปืนกระบอกนั้นกดก็ให้โป้งเดียวลูกปืนเข้าหน้าผากทะลุท้ายทอยเลย มันสมองกระจายนะ เขาจับมันได้มันก็สารภาพเงี้ยนะแบบที่ฉันเล่าให้ พี่หานฟังเนี่ย พูดจบทิดน้อยก็มองหน้าลุงหาน เสร็จแล้วมันก็พูดต่อ เออเนี่ยพี่หานเขาว่าคนไม่เคยมีเวรต่อกันย่อมฆ่ากันไม่ลง ปืนกระบอกนั้นน่ะ ยิงพี่หานไม่ออกแต่ทำไมไปยิงหมอตีลูกมันกลับแล่นปราดเข้าหัวไปเลย เออบุญของพี่หานเหลือเกินที่ยังไม่ถึงที่ตาย ก็เลยมีเหตุแคล้วคลาดไปได้แม่พูดแล้วขนลุก ฝ่ายลุงหานแกก็ได้แต่นั่งเฉยพูดอะไรไม่ออกเพราะไม่รู้จะพูดอะไร ได้แต่เพียงคิดในใจว่าเออ บุญกุศลมันมีจริงเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่มีอะไรเกินพระรัตนตรัย เราไม่มีเวรกับเจ้าคนนั้นมันถึงได้ไม่อยากจะฆ่าเรา หมอตีกับมันต่างหากล่ะที่เป็นคู่เวรกัน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับ จ้างมันมาเพื่อฆ่าตัวเองอย่างนั้นแหละ นี่แหละเขาเรียกว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เออไอ้หมอตีมันผูกเวร อยู่ฝ่ายเดียวทั้งที่เราก็ไม่ได้ผูกเวรตอบ สุดท้ายผู้มุ่งร้ายแก่เขาก็ต้องประสบกรรมอันนั้นซึ่งมันก็คงคิดไม่ถึงเลย ครับเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็พยายามอย่ามุ่งร้ายให้ทุกข์แก่ใครเลยนะครับเพราะว่าทุกข์นั้นจะต้องสนองกลับมาที่เราไม่ช้าก็เร็วหรอกครับ